ทำไมหุ้น อาร์เอส ร่วงระเบิดดังบึ้มสวัสดีครับ ผมวินหวังนะครับ คุณกำลังฟังพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ Right Now นะครับ อัปเดตทุกสถานการณ์การลงทุนที่ส่งผลกับเงินกระเป๋าของทุกคนนะครับผมสำหรับหัวข้อในคลิปนี้นะครับ หุ้น อาร์เอส นะฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมบอกว่างานเนี้ยเป็นงานด่วนนะครับ บอกก่อนเลย ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยรีบอัดคลิปนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีเสียงแทรกนะ เพราะว่าพอดีทางรอบๆบ้านเนี่ยเขาก็มีงานทำบุญมีงานก่อสร้างอะไรนะ แต่ว่างานมันค่อนข้างด่วนครับ ผมก็เลยอัดคลิป ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่ได้รู้สึกดีขนาดนั้นครับที่อัดคลิปอะคือผมก็มีคอนเทนต์อัพแหละ แต่ว่าแต่ละเรื่องที่มันเป็นงานด่วนเนี่ยมักจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะเข้าหน้าจอเลยแล้วกันนะ อ่ะ เพราะว่าคนมาดูคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะพอรู้เรื่องคร่าวๆอยู่แล้วนะครับ หุ้น อาร์เอส นะครับ ค่ายเพลงอันดับต้นๆของไทยในอดีตนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเมื่อ สาม วันรวมถึงวันศุกร์เมื่อวานนี้นะครับ ราคาก็ร่วงมาฮะ ตอนทำคลิปนี่มันลดลงมาประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าหุ้นเนี่ยเขาฟลอร์มา สามสี่ วันแล้วครับ ฟลอร์หมายถึงว่าราคาร่วงมาสูงสุดที่จะเป็นไปได้ในหนึ่งวันเนี่ยก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ร่วงมาโดยตลอดนะครับ รอบ ห้า ห้าวันเนี่ยก็เนี่ยนะครับ อย่างที่เห็นนะว่ามันฟอร์มาโดยตลอด พอหนึ่งเดือนก็จะเป็นเหวอย่างนี้ครับ หกเดือนก็เหวนะครับ พอดูระยะหนึ่งปีเนี่ยก็ชัดเจนครับ หน้าผาชัดๆ พอมาห้าปีก็จะเริ่มเห็นครับว่าเออมันก็เกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับหุ้นนี่แหละนะครับ เนี่ยพอดูทั้งชีวิตมันก็มาประมาณนี้นะฮะ เรียกได้ว่าหายนะครับ ร่วงระเบิดดังบึ้มเลยฮะ เหมือนตอนหัวคลิปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้หุ้น อาร์เอส เนี่ยนะครับ มันมีหลักๆอยู่สองประเด็นที่ผมจะมาอธิบายในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ตามข่าว หรือว่าอาจจะพลาดหลงอะไรประเด็นต่างๆ เล็กๆน้อยๆเนี่ยผมก็จะมา wrap up ให้ฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นอ่ะผมบอกก่อนว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหุ้นตัวนี้ครับ แล้วก็ไม่ใช่นักวิเคราะห์ที่ติดตามกับอุตสาหกรรม อี commerce หรือว่าติดตามอุตสาหกรรมแนวค่ายเพลง entertainment อย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันมาจากการสรุปของผมเองนะครับ แล้วก็มาจากแหล่งอ้างอิงเท่าที่ผมมองหาได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อมูลอาจจะผิดพลาดได้นะครับ หรือว่าอาจจะไม่ครบถ้วน แล้วก็อาจจะไม่ตรงกับอีกหลายๆสื่อที่ทำข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นตัวนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยบอกก่อนว่าเพื่อนๆใช้วิจารณญาณแล้วก็ไปศึกษาเองเพิ่มเติมด้วยนะครับ หลังจากดูคลิปผมเนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือความเห็นอื่นๆที่แตกต่างกันไปเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ จะได้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นแรกนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะพอรู้แล้วแหละว่ามันเกิดการ force sell ขึ้นนะครับ ทีนี้ลองมาดูหัวข้อข่าวกันหน่อยนะครับ หัวข้อข่าวนี้เนี่ยก็คือวันที่ สิบ มกรานะครับ ก็คือวันทำคลิปเลยนะครับ หุ้น อาร์เอส เนี่ยร่วงต่อ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ราคาดิ่งลงมาแล้ว เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Market Cap ก็วูบนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นข่าวจาก e-finance ไทยนะครับ โดยสรุปคร่าวๆเนี่ยเขาบอกว่าราคาหุ้นร่วงลงมานะครับ ซึ่งมันก็ฟอร์มาหลายวันแล้วแหละ เรียกได้ว่าเป็นหายนะเหวของหุ้นเลยนะฮะ ซึ่งตัว อาร์เอส เองอ่ะตรงหัวข้อข่าวนะเขาบอกว่า อาร์เอส เนี่ยเขาบอกว่าราคาหุ้นที่ผ่านมาเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากธุรกรรมทางการเงินส่วนบุคคลครับก็คือการเอาหุ้นจำนวนหนึ่งเนี่ยมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันครับเมื่อราคาหุ้นปรับลดลงเนี่ยก็เลยต้องโดน force sell ครับซึ่งเดี๋ยวตรง force sell เนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายต่อไปนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็เกิดจากปัจจัยภายนอกแล้วก็กลไกการตลาดนะครับซึ่ง อาร์เอส เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานเลยสถานะทางการเงินน่ะก็ยังเป็นไปตามปกติในการดำเนินการตามธุรกิจแล้วก็เป็นไปตามแผนกลยุทธ์ที่วางไว้ซึ่งหลักๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเกิดจาก force sell นี่แหละแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวบริษัทเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหัวข้อข่าวที่เขาให้ไว้นะครับทีนี้เนี่ยมาดูข่าวจากตัวบริษัทเองเลยครับอันนี้ก็มาจากเซ็ตนะฮะเขาก็บอกว่าอันเนี้ยหัวข้อข่าวเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็คือวันพฤหัสของวันทำคลิปนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยมันเกิดมาจากการ force sell นะซึ่งผมบอกก่อนนะว่าตอนแรกๆอ่ะประมาณวันพุธวันอังคารอ่ะที่หุ้นมันเริ่มโดน force sell อ่ะผู้บริหารเขาให้ข่าวเองว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ force sell ครับที่ราคาร่วงแต่ว่าเขาก็มาสารภาพยอมรับในวันพฤหัสครับว่ามันก็เกิดจาก force sell ตามจดหมายนี้นะครับแล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าเกิดจาก force sell อีกสาเหตุนึงก็คือปัจจัยภายนอกนะแล้วก็มันไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานนะครับแล้วก็สถานะทางการเงินนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยหลักๆเนี่ยเหตุผลหลักๆประเด็นแรกที่ทำให้ราคาหุ้นมันร่วงเนี่ยมันเกิดจาก force sell นะครับแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆอีกหลายคนที่ตามดูคลิปเนี่ยหรือว่าตามดูข่าวนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อย get ว่า force sell จริงๆอ่ะมันคืออะไรนะครับผมบอกย่อๆว่า force sell ก็คือการโดนบังคับขายครับเหมือนเขาเอาหุ้นเนี่ยไปจำนำไว้แล้วก็ เอามาเป็นเงินสดมาทำการใช้ margin อ่ะและพอราคาหุ้นมันลงเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้อ่ะทำให้โดนบังคับขายซึ่งรายละเอียดเนี่ยผมขออนุญาตเพิ่มเติมตรงนี้ให้นะครับ อันเนี้ยเป็นจากข้อมูลจากลงทุนแมนนะครับก็คือเกี่ยวกับ force sell แล้วก็การใช้ margin นี่แหละเดี๋ยวผมอธิบายตามบทความเขาเลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ force sell เนี่ย ต้นกำเนิดเนี่ยมันมาจากการใช้ margin ซื้อหุ้นครับซึ่งการใช้ margin ก็คือการใช้เงินของตัวเองส่วนหนึ่งในการซื้อหุ้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นเงินกู้จากโบรกเกอร์ครับแสดงว่าการใช้ margin เนี่ยคือการกู้เงินจากโบรกเกอร์มาซื้อหุ้นนั่นเองครับซึ่งนักลงทุนเนี่ยต้องมีการวางหลักประกันนะครับอาจเป็นเงินสดหรือหุ้นก็ได้ตามสัดส่วนที่กำหนดนะครับซึ่งก็ต้องมีการจ่ายดอกเบี้ยให้กับโบรกเกอร์ด้วยนะเพราะว่าเรากู้เงินจากโบรกเข้ามานะครับทีนี้เขาก็ยกตัวอย่างว่าสมมติมีเงินหนึ่งล้านบาทต้องการลงทุนในหุ้น A ราคาสิบบาทนะ ตามปกติเนี่ยเราก็จะซื้อได้ หนึ่งแสน หุ้นใช่ไหมครับหนึ่งล้านหุ้นเอ้ยหนึ่งล้านบาทซื้อหุ้น A สิบบาทได้ หนึ่งแสน หุ้นจากทั้งหมดนะครับสมมติราคาหุ้นปรับขึ้นไปเป็นสิบเอ็ดบาทเนี่ยพอเราขายทั้งหมดเลยปุ๊บแล้วก็จะได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับจากสิบไปเป็นสิบเอ็ดบาทอันนี้ไม่เกี่ยวกับ margin นะแต่พอเราใช้ margin เนี่ยสมมุติว่าโบรกเกอร์เนี่ยกำหนดวางเงินหลักประกันของหุ้น A ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดเราลงทุนหุ้น A เนี่ยสามารถลงทุนได้ทั้งหมดสองล้านบาทโดยใช้เงินหนึ่งล้านบาทเดิมที่เรามีนะครับแต่พอเราใช้ margin เนี่ยแล้วก็มีเงินวางหลักประกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็จะได้สองล้านบาท ในการซื้อหุ้นนะครับนั่นก็แปลว่าเราเนี่ยกู้เงินจากโบรกเกอร์มาหนึ่งล้านบาทนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย หุ้น A ราคา สิบ บาทในกรณีแรกเนี่ยเราจะซื้อได้ถึง สองแสน หุ้น เพราะว่าเราใช้ margin นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดหุ้น A ปรับตัวขึ้นไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอเราขายหุ้น A ทั้งหมดปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เงินสองล้านสองแสนบาทครับแล้วก็เอาไปคืนโบรกเกอร์หนึ่งล้านบาทนะครับดังนั้นเนี่ยโดยสรุปทั้งหมดเนี่ยพอเราขายปุ๊บคืนเงินโบรกเกอร์หมดปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็จะได้เงินมาหนึ่งล้านสองแสนบาทเท่ากับได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากกรณีแรกเนี่ยเราได้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับก็คือถ้าเกิดไม่ใช้ margin เนี่ยเราก็ได้กำไรแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดใช้กรณีที่สองเนี่ยกำไรเราเนี่ยก็จะกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเขาวางหลักประกันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการแบบซื้อเท่าเดิมแต่ได้กำไรมากขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยความเสี่ยงมันก็เพิ่มขึ้นด้วยนะนะครับผมนี่ก็คือในกรณีที่ดีหรือว่ากรณีที่หุ้นขึ้นนะครับแต่ว่าอีกกรณีนึงก็คือหุ้นลงครับพอหุ้นลงปุ๊บเนี่ยสถานการณ์นึงที่อาจจะเกิดได้ก็คือการ margin call ครับก็คือโบรกเกอร์เนี่ยจะเป็นการเรียกให้ลูกค้าเนี่ยนำเงินสดหรือหุ้นมาวางเป็นหลักประกันเพิ่มเติมครับเพราะราคามันร่วงลงอันนี้ดูตัวอย่างนะสมมติว่าโบรกเกอร์เนี่ยกำหนดอัตรา margin call ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการกู้เงินซื้อนะครับถ้าเกิดราคาหุ้น A เนี่ยจำได้ไหมครับว่าตอนแรกราคามันสิบบาทแต่ถ้าเกิดหุ้น A เนี่ยมันลงมาเหลือเจ็ดบาทหรือว่าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายความว่าตอนนี้มูลค่าเงินลงทุนทั้งหมดจะเหลือแค่หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับแต่หลักประกันของเราวางที่เราวางเอาไว้จะเหลือ สี่แสนบาทเท่านั้นครับเพราะว่ามันเกิดจากว่าเงินลงทุนซื้อหุ้น A เนี่ยจากสองล้านบาทตอนแรกหักด้วยมูลค่าเงินลงทุนปัจจุบันที่หนึ่งล้านสี่แสนบาทจะเหลือเงิน หกแสนบาทนะครับซึ่งถ้านำเงิน หกแสนบาทไปหักออกจากมูลค่าประกันที่วางไว้ตอนแรกกับโบรกเกอร์ที่บอกว่าวางไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือหนึ่งล้านบาทมันก็จะเหลือเพียง สี่แสนบาทเท่านั้นครับ ดังนั้นเนี่ยหากนำไปหารด้วยมูลค่าเงินลงทุนปัจจุบันที่หนึ่งล้านสี่แสนเนี่ยจะมีสัดส่วนที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่า Margin Call ที่โบรกเกอร์กำหนดครับซึ่งโบรกเกอร์กำหนดเอาไว้ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสัดส่วนมันเหลือแค่ ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแปลว่าแบบนี้เนี่ยโบรกเกอร์ก็จะบอกเราว่าให้เอาเงินเนี่ยมาวางเพิ่มอีก เก้าหมื่น บาทซึ่งจะเป็นหุ้นหรือเงินสดก็ได้เพื่อให้มูลค่าหลักประกันน่ะกลับมาอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็นเงินจำนวน สี่แสนเก้าหมื่น บาทนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยถ้าเห็นถ้าเกิดว่าตัวหุ้น A เนี่ยมันยังปรับตัวลงไปเรื่อยๆครับนักลงทุนน่ะที่ซื้อ margin เอาไว้เนี่ยเขาก็ต้องเอาเงินเนี่ยมาวางหลักประกันมากขึ้นนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดราคาหุ้นปรับตัวลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลงไม่หยุดเหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยนักลงทุนเขาหมดเงินแล้วครับไม่มีเงินมาวางหลักประกันเนี่ยโบรกเกอร์ก็มีสิทธิ์ครับที่จะบังคับขายหุ้นเพื่อนำมาชำระหุ้นกู้หนี้เงินกู้ครับก็คือ force sell ก็คือการบังคับขายหุ้นทุกราคานั่นเองครับซึ่งทำให้เกิดการขาดทุนมหาศาลนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็คือการเกิด force sell ที่มันเกิดขึ้นกับหุ้น อาร์เอส นี่แหละครับซึ่งเมื่อเกิด force sell เนี่ยเกิด force sell ปุ๊บเนี่ยนักลงทุนท่านอื่นเนี่ยก็อาจจะตกใจแล้วก็เทขายหุ้นก็ได้ครับเพราะว่าเมื่อโดน force sell แล้วเนี่ยเขาก็โดนบังคับขายทุกราคาใช่ไหมครับแล้วราคาหุ้นที่ผ่านมามันก็ร่วงลงอยู่แล้วจนเกิด force sell ปุ๊บพอบังคับขายทุกราคาปุ๊บมันก็ยิ่งร่วงลงไปอีกทีนี้คนที่มันไม่เกี่ยวข้องเนี่ยพอเห็นมันเป็นอย่างเงี้ยก็จะตกใจแล้วก็เฮขายตามๆกันตามหลักจิตวิทยานะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของ force sell นะครับดังนั้นเนี่ย จะเห็นว่าหลักๆเนี่ย ที่หุ้น อาร์ เอส มันฟอร์มาแบบ สามสี่ วันเนี่ยเพราะว่ามันเกิด force sell ครับก็คือกรณีนี้แหละซึ่งมันก็เป็น force sell จากตัวเจ้าของเลยนะซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาวางเงินทั้งหมดที่ทำที่วาง margin เอาไว้เนี่ยเป็นทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดครับพอมันเกิด force sell ปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดการเทขายทุกราคาทำให้สภาพราคาหุ้นมันเป็นอย่างนี้ครับคนอีกส่วนหนึ่งก็เลยตกใจก็เลยเทขายตามกันไปด้วยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะจำได้ไหมครับว่าเหตุผลที่จะเกิด force sell ได้เนี่ยก็คือราคาหุ้นเนี่ยที่มันร่วงลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งมันเกินคนที่ซื้อ margin ไว้เนี่ยไม่สามารถเอาเงินมาเพิ่มหลักประกันได้ทำให้โดนบังคับขายครับซึ่งเท่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่หลัง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ผมเป็นห้าปีแล้วกันนะหลัง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยราคาหุ้นของ อาร์ เอส เนี่ยก็ร่วงโรยลงมาเรื่อยๆครับซึ่งทั้งนี้เนี่ยก็เกิดจากสภาพของตลาดหุ้นสภาพเศรษฐกิจไทยแล้วก็โมเมนตัมที่มันไม่ค่อยดีครับแต่ว่าส่วนหนึ่งอ่ะผมเชื่อว่ามันเกิดมาจากตัวพื้นฐานของหุ้นด้วยครับทีนี้เนี่ยประเด็นแรกเนี่ยก็คือบอกว่าผู้บริหารโดน force sell ใช่ไหมครับราคาหุ้นก็เลยร่วงอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมเนี่ยก็คือเรื่องปัจจัยพื้นฐานครับทีนี้ลองมาที่เซตกันก่อนนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมหุ้นนะจะเห็นว่าในล่าสุดเท่าข้อมูลที่มีนะครับก็คืองวดเก้าเดือนหกเจ็ดเนี่ยสินทรัพย์รวมเนี่ยมันอยู่ที่ แปดพัน ล้านใช่ครับแล้วก็หนี้สินรวมอยู่ที่ ห้าพัน ล้านแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ สามพัน ล้านจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทรัพย์สินรวมอ่ะ อาร์ เอส เขาก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับก็มีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าหนี้สินเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะครับแล้วก็จะเห็นหลักๆเลยนะครับว่าไอ้ส่วนที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันคือส่วนหนี้สินครับดูนะครับว่าส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยประมาณ สองพัน สองพัน มันก็ขึ้นมาบ้างนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมันขึ้นมา สามพัน ใช่ไหมครับ จาก สองพัน ในปีหกสามเนี่ยผ่านมา สี่ห้า ปีเนี่ยกลายมาเป็น สามพัน ล้านของส่วนของผู้ถือหุ้นแต่ว่าหนี้สินเนี่ยจาก สองพันห้าร้อย มันเพิ่มมาเป็น ห้าพัน กว่าเลยครับก็คือเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับแปลว่าหนี้เพิ่มมากกว่าทุนครับแปลว่าการเติบโตของบริษัทที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดมาจากการเติบโตของหนี้ครับก็เป็นข้อระวังหนึ่งครับว่าสภาพของ อาร์ เอส เนี่ยก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนะครับทีนี้มาดูตัวรายได้ครับจริงๆรายได้เขาเติบโตมาเรื่อยๆนะถ้าเกิดเราดูดูในภาพรวมแบบนี้นะครับแต่ปัญหามันคืออย่างนี้ฮะ พอมาดูตัวกำไรสุทธินะ กำไรสุทธิเนี่ยจากห้าร้อยลงมาเหลือร้อยเดียวลงมาเหลือร้อยสามสิบ แล้วก็เห็นว่าตัวปีที่ผ่านมาเนี่ย ปีหกหกเนี่ยมันเป็น หนึ่งพันสามร้อย ล้านใช่ไหมครับเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย แต่จริงๆแล้วมาดูนี่ครับกำไรขาดทุนจากกิจกรรมอื่นอ่ะปรากฏว่าปีหกหกเนี่ยครับมันเป็นกำไรพิเศษเกือบ หนึ่งพันหกร้อย เลยครับแล้วกำไรสุทธิจริงๆอ่ะมัน หนึ่งพันสามร้อย แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆอ่ะก็คือเอา หนึ่งพันสามร้อย มาลบ หนึ่งพันหกร้อย ครับแปลว่าปีที่แล้วเนี่ยปีหกหกนะ อาร์ เอส เนี่ยขาดทุนเกือบสามร้อยล้านบาทนะครับในปีที่แล้วแล้วก็ล่าสุดเนี่ยงวดกำไรเนี่ยเก้าเดือนแล้วนะสามในสี่ของปีที่แล้วเนี่ยกำไรสุทธิเนี่ยมันอยู่แค่สิบสองล้านบาทแล้วก็อย่าลืมนะว่ากำไรพิเศษมันเป็นยี่สิบห้าล้านบาทอ่ะเพราะว่าจริงๆนะ อาร์ เอส เนี่ยขาดทุนไปสิบสามล้านบาทในปีที่ผ่านมาครับแสดงว่า ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี หกสี่ ไล่มาเนี่ย อาร์เอส เนี่ยลุ่มๆดอนๆมากเลยครับกำไรก็หายไปเยอะแล้วสองปีล่าสุดเนี่ยก็ขาดทุนแบบมโหฬารมากครับแปลว่ามันเกิดขึ้นจากปัจจัยพื้นฐานด้วยครับที่ทำให้หุ้นเนี่ยมีความน่าสนใจลดลงทำให้ราคามันลดลงนะครับส่วน อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี ก็ค่อนข้างตามสภาพครับแต่มันก็มีความผันผวนเล็กๆในช่วงปี หกหก ครับเพราะว่ามันเกิดกำไรพิเศษขึ้นมาครับอันนี้เขาคิดภาพรวมไปแต่ว่าพอเรามาแยกจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่า อาร์เอส เนี่ยขาดทุนนะครับ ดังนั้นเนี่ยราคาหุ้นก็เลยร่วงลงมาตามที่บอกครับแล้วอัตราส่วนอะไรมันก็เพี้ยนไปหมดครับซึ่งจริงๆอ่ะตรงนี้เนี่ยมันก็เชื่อถือไม่ค่อยได้แล้วนะครับเพราะว่าเงินปันผลตอบแทน สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเอปันผล สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยน่าสนใจหรือเปล่าแต่อย่าลืมนะครับว่า อาร์เอส เนี่ยกำไรมันหายไปเยอะขนาดนี้ครับกำไรหายหมายความว่าเงินสดหายครับพอเงินสดหายปุ๊บเขาจะเอาเงินจากไหนมาปันผลนะถูกไหมครับนอกจากกู้ยืมมาซึ่งทำให้ตัวหุ้นเนี่ยยิ่งเสี่ยงเข้าไปอีกครับทีนี้เนี่ยทำไม อาร์เอส มันอยู่ในสภาพนี้ครับทำไมกำไรมันถึงได้ร่วงระเนระนาดได้ขนาดนี้ครับผมจะมาเสริมตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือ เอ็ม ดี แอนด์ เอ ไตรมาสล่าสุดเท่าที่หาได้นะครับก็คือในช่วงเนี้ย อาร์เอส เนี่ยหลักๆเนี่ยณปัจจุบันช่วงสิบปีหลังเนี่ยรายได้หลักๆของเขาเนี่ยมาจากส่วนของธุรกิจพาณิชย์เป็นหลักครับซึ่งเป็นสัดส่วนเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในปีล่าสุดนะครับนี่ตามที่ไฮไลท์นะซึ่งธุรกิจพาณิชย์เนี่ยก็คือ tv shopping เนี่ยครับคือเขาขายของออนไลน์ผ่านช่องทางต่างๆของเขาครับซึ่งมันถือเป็นการเติบโตแล้วก็เป็น story ที่ดีมากๆเลยนะ เมื่อช่วง หกเจ็ด ปีมาแล้วเนี่ยนะครับถือเป็นการเติบโตใหม่เพราะเหมือนกับว่าเฮียฮ้อเขาก็ปรับธุรกิจใช่ไหมครับเพราะว่าค่ายเพลงมันก็แข่งขันยากใช่ไหมมีค่ายอิสระเกิดขึ้นมากมายเขาเลยเปลี่ยนเปลี่ยนมาเน้นขายธุรกิจพาณิชย์มากขึ้นก็เลยคล้ายๆการขายของออนไลน์ tv shopping นี่แหละมันก็เลยเป็นการเติบโตของเขาแต่ว่าจากที่เห็นนะครับในช่วงที่ผ่านมานะอันนี้ดูแค่รายไตรมาสก่อนนะ ธุรกิจพาณิชย์เนี่ย ค่อนข้างเติบโตลดลงมาเรื่อยๆครับทั้งๆที่เป็นรายได้หลักเดิมของเขานะครับ จะเห็นว่ามันลดลงมาเรื่อยๆครับเนี่ยจากสาม จากสาม สามเจ็ดศูนย์เนี่ยเหลือสามสองสามในไตรมาสล่าสุดนะแต่กลับกันเนี่ยธุรกิจ entertainment เนี่ย มันก็ลดลงมาเรื่อยๆครับแต่ว่าสัดส่วนมันเกิดเพิ่มขึ้นนะครับจากธุรกิจ entertainment แปลว่าสัดส่วนของธุรกิจพาณิชย์เนี่ยลดลงแล้วก็รายได้เนี่ยก็ลดลงนะครับทำให้กำไรสุดท้ายเนี่ยมันก็ลดลงเลยครับจะเห็นว่าถ้าไม่รวมค่าใช้จ่ายพิเศษนะล่าสุดเนี่ย อาร์เอส เนี่ยขาดทุนไปเลยนั่นเองนะครับแม้ว่าแล้วก็มีรายได้พิเศษเนี่ยมาช่วยจะเห็นว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ย อาร์เอส เนี่ยขายของไม่ค่อยได้นะครับ ทำให้มันลดลงนั่นเองอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับว่าธุรกิจพาณิชย์เนี่ยเป็นสัดส่วนที่สูงมากครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าต้องบอกว่าธุรกิจสื่อธุรกิจโฆษณาธุรกิจเพลงที่ผ่านมาเนี่ยเขาค่อนข้างดีขึ้นครับแต่ว่าสัดส่วนมันน้อยกว่าธุรกิจพาณิชย์เยอะมากเนี่ยพอพาณิชย์เนี่ยมันไม่ค่อยดีครับทำให้รายได้รวมเขาเนี่ยก็เลยลดลงตามไปด้วยนั่นเองนะครับอันเนี้ยก็เป็นภาพคร่าวๆของงบกำไรขาดทุนครับทีนี้เนี่ยมาดูส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินครับจะเห็นว่าทรัพย์สินหลักๆอ่ะสินทรัพย์หลักๆของเขาเนี่ยจะเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนหรือว่าสินทรัพย์ถาวรครับเนี่ยเกือบ ห้ พัน เกินครึ่งครับ ซึ่งต้องบอกว่าสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนเนี่ยผมไปดูในหมายเหตุเพิ่มเติมเนี่ยมันคือคล้ายๆกับว่าเป็นทุนสร้างละครเนี่ยครับ คือเพื่อนๆถ้าดูตามหนังดูตามละครเนี่ยเขาจะมีโปรโมทว่าทุนสร้างกว่าร้อยล้านบาทอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีปัญหาก็คือ ค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยเขาไม่ได้ book เป็นรายจ่ายครับเขาไป book เป็นต้นทุนเขา book เป็นทรัพย์สินน่ะ แล้วพอมัน book ขนาดเนี้ยเพื่อนๆคิดว่าละครแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะทำกำไร มันจะทำรายได้กลับมาเท่าทุนแล้วก็เกิดกำไรทุกเรื่องไหมครับ คือมันก็มีความเสี่ยงครับ อย่างที่เราเห็นนะว่าหนังฮอลลีวูดอ่ะมันก็เจ๊งหลายๆเรื่องใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยไอ้ทรัพย์สินถาวรหรือว่าทรัพย์สินไม่มีตัวตนเกือบ ห้าพัน ล้านที่เป็นทุนสร้างเกือบซะเป็นส่วนใหญ่เนี่ย มันไม่ มันไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าสุดท้ายเนี่ยสินทรัพย์ ห้าพัน กว่าล้านเนี่ยมันจะเป็นมูลค่านี้จริงๆเมื่อเวลาผ่านไปครับ มันอาจจะมีละครที่เจ๊งก็ได้ สุดท้ายเนี่ยสินทรัพย์จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ถึง ห้าพัน ล้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถือว่าเป็นความเสี่ยงที่สูงมากกับหุ้น อาร์เอส ครับ และประกอบกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ตัวธุรกิจพาณิชย์เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยดีด้วยอย่างเงี้ย พอสองเรื่องเนี่ยมันมามันมาประกอบกันก็เลยเกิดความกังวลในมุมมองของนักลงทุนนั่นเองนะครับผม ทีนี้ผมมาดูตัว One Report เพิ่มเติมนะครับ อันนี้เนี่ยผมขอย้อนกลับไปตรงงบกำไรขาดทุนก่อนนะครับ ในปี หกห้า เนี่ยเห็นไหมครับว่าธุรกิจพาณิชย์เนี่ย จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ธุรกิจ Entertainment เนี่ย จาก หนึ่งพันแปดร้อย เพิ่มมาเป็น สองพันสองร้อย นะครับ แปลว่าสัดส่วนเนี่ยธุรกิจพาณิชย์เนี่ยมันลดลงนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยธุรกิจสื่อแล้วก็ธุรกิจค่ายเพลงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นครับ แปลว่าเขาทำรายได้จากตรงเนี้ยดีขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยคือธุรกิจพาณิชย์นี่แหละที่มันดึงเขาครับ แล้วก็ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ทำให้ธุรกิจพาณิชย์มันลดลงเนี่ยมันน่าจะเกิดจากว่าช็อปออนไลน์มันเกิดขึ้นมาครับ ที่ผ่านมาเพื่อนๆก็เห็นข่าวว่า Temu เข้ามาค้าขายในไทยใช่ไหมครับ แล้วก็แพลตฟอร์มโซเชียลหรือว่าแพลตฟอร์มค้าขายออนไลน์เนี่ยเขาก็จัดโปรโมชั่นเยอะเพื่อเป็นการดึงลูกค้าครับ คือแพลตฟอร์มเนี่ยเขาว่าแข่งกันเองอยู่แล้วครับ พวก Lazada Shopee อะไรอย่างเงี้ยนะ แข่งกันเองก็ดุอยู่แล้วครับ ทีนี้เนี่ยไอ้คนที่ไม่ได้อยู่ในเนี้ยมันก็โดนผลกระทบไปด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยโดนกระทบโดยปริยายครับ ทีนี้เนี่ย อีกส่วนหนึ่งก็คือเนี่ยครับ อันนี้เป็นงบของกำไรขาดทุนในปี หกหก นะครับ ทรัพย์สินที่หาได้ก็คือเนี่ย ทรัพย์สินที่ไม่มีตัวตนเป็นสัดส่วนมากสุดเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ก็เพิ่มขึ้นด้วยครับ แปลว่าเขา book ทุนสร้างตรงนี้เพิ่มขึ้น แปลว่ามันก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นขยายคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ประเด็นทั้งหมดของ อาร์เอส เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นั่นเองครับ ผมกลับหน้าจอละ ทีนี้เนี่ยโดยสรุปนะครับ ประเด็นที่ทำให้หุ้น อาร์เอส เนี่ยร่วงแบบระเบิดระเบ้อนะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยมันโดน force sell ครับ ผู้บริหารโดนบังคับขายนะครับ ซึ่งเหตุผลที่มันโดนบังคับขายเนี่ยเพราะราคาหุ้นเนี่ยมันร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งที่หุ้นมันร่วงลงมาเรื่อยๆเนี่ยก็เกิดจากสภาพเศรษฐกิจไทย sentiment ตลาดหุ้นไทยที่มันไม่ค่อยดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มีข่าวล่าสุดว่าเขาจะชะลอการ ลดดอกเบี้ยของเฟดนะครับมันก็เลยยิ่งชะลอกันไปใหญ่แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือพื้นฐานของ อาร์เอส เองเนี่ยแหละครับที่มันก็ไม่ได้ขายของได้ดีเท่าเก่านะถึงแม้ว่าธุรกิจสื่อกับค่ายเพลงมันจะดีขึ้นนะแล้วก็มีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นด้วยแต่ว่ารายได้หลักของเขาที่ผ่านมาก็คือธุรกิจพาณิชย์ซึ่งมันก็ส่งผล ให้เราเห็นภาพว่ามันไม่ค่อยดีแล้วมันลดลงมาครับแล้วก็มีความเสี่ยงในเรื่องของ ทรัพย์สินที่ไม่มีตัวตนด้วยว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะ เป็นต้นทุนเท่านั้นได้เท่าเดิมหรือเปล่าแล้วก็อย่าลืมว่าที่ผ่านมาเนี่ยไอตัว Netflix แพลตฟอร์มออนไลน์แหละมันก็มาแย่งลูกค้าแย่ง market share ไปเยอะใช่ไหมครับขนาดผมเนี่ยยังทำคลิป Squid Game ภาคสองเลยนะครับไปดูกันได้นะครับก็โดนแย่ง market share ตรงนี้ไปเยอะทำให้ภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เลยเกิดผลอย่างนี้ครับว่าราคาหุ้นน่ะมันก็เลยร่วงลงมานั่นเองครับ โดยส่วนตัวเนี่ยมันก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าจะเห็นว่ามันเป็นโอกาสในการเข้าซื้อหรือเปล่าเพราะราคามันก็ถูกจริงๆซื้อแต่ว่าผมไม่แนะนำว่าถ้าเกิดจะซื้อเอาเงินปันผล สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ผมบอกแหละเพราะว่ากำไรมันไม่ได้เข้าครับจะไปหวังเงินปันผลไม่ได้นะครับเพราะว่ากำไรไม่มีเงินสดเขาก็ไม่มีเงินมาปันผลนะครับ ทำให้มันก็เหลือแค่ว่าเราจะลุ้นหรือเปล่าว่าจะเข้าซื้อราคานี้แล้วหวังว่ามันจะเด้ง rebound ขึ้นมาอย่างเงี้ยจะเป็นไอเดียแบบเนี้ยถ้าเกิดคนจะเข้านะครับแต่ว่าผมเองก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะมันก็มีความเสี่ยงนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า อาร์เอส เนี่ยมีความเสี่ยงนะครับมันอาจจะซ้ำรอยแนว เจ เค เอ็น ก็ได้นะเพราะ เจ เค เอ็น เนี่ยมันก็มี story ประมาณนี้เหมือนกันครับก็คือแบบทรัพย์สินไม่มีตัวตนมันเยอะแล้วสุดท้ายเนี่ยละครสร้างออกมาเนี่ยมันขายไม่ออกครับทำให้สุดท้ายเนี่ยผลประกอบการมันก็ไม่ดีในที่สุดครับแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นนะครับเป็นมุมมองส่วนตัวนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีมุมมองอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับหุ้นตัวนี้ก็บอกได้นะครับหรือว่าเห็นต่างตรงไหนหรือว่ารับข้อมูลมาในอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับผมกับน้องๆเนี่ยจะได้ตามอ่านนะครับผมร่วมกันพัฒนาสังคมนักลงทุนไทยให้รู้เท่าทันกันมากขึ้นแล้วกันนะครับผมชอบจากการแบบนี้ฝากไลค์แชร์ subscribe นะครับอัลกอริทึมจะได้ generate คลิปดีๆแบบนี้ให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่กับพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ Right Now ได้ใหม่นะครับสวัสดีครับผม